ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชาวราศีกุมไม่มีสิทธิ์เลือก ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารศัตรูหมู่มารนะครับท่านต้องรวยอย่างเดียวนะครับและดวงชะตาของท่านถึงเวลาร่ำรวยนะครับศัตรูหมู่มารกลั่นแกล้งในโชคชะตาอาถรรพ์ต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาอย่างเร่งด่วน นะครับผมใครที่เข้ามาประหัตประหารศัตรูหมู่มารที่เข้ามาทำร้ายตัวท่าน นะบอกได้เลยว่าคนคนนั้นจะแพ้พ่ายถ้าท่านกล้าได้กล้าเสียเพราะว่าท่านไม่มีสิทธิ์เลือกมันเขาเรียกว่าเสือจนมุม นะครับเสือจนมุมจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้อง พุ่งเข้ากัดปะทะ นะครับประหัตประหารศัตรูหมู่มารคำว่าไม่มีสิทธิ์เลือกมันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้วท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอย่างเร่งด่วนนะครับโชคชะตาของท่านกล้าได้กล้าเสียนะครับผมถึงมีอะไรใหม่ๆเข้ามาท่านต้องกล้าเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับให้รุ่งโรจน์ประสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่อะไรที่เข้ามาการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไม่ที่สุดนะครับอาจจะเป็นรองมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในปัญหาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านจงโยนมันทิ้งไปนะครับผมเพราะว่าศัตรูหมู่มารเขากำลังนั่งหัวเราะท่านอยู่ <laughs> ท่านนั้นอ่อนแอเหลือเกินนะครับศัตรูไม่มีคำว่าเมตตาสำหรับท่านนะย้ำนะครับ ไม่มีคำว่าเมตตาสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมชาวราศีกุมระแวดระวังกับปัญหาต่างๆเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอึดอัดอดกลั้นอดทนมานานแล้วข้าพเจ้าถึงเวลาบุญกุศลวาสนาหมอซันพร้อมสั่งลุยครับผมบุญกุศลวาสนาในครั้งนี้ท่านจะต้องประหัตประหารศัตรูหมู่มารก็คือรวยขึ้นมาให้เขาดู นะครับผมด้วยอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันเป็นไปได้ด้วยดีขอพรจากเทวดาครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้ครับผมไหว้เก้าวัดเก้าวาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเกิดขึ้นในโชคชะตาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานการเงินนะครับผมปราบศัตรูหมู่มารนะครับพระขันควายเผือกปราบศัตรูหมู่มารหลวงปู่ศรีวัดกลางบางโคกนะครับผมหนุนนำโชคชะตานะครับผมอำนาจบารมีวาสนาปราบศัตรูหมู่มารให้มาลายหายไปสิ้น นะครับบุญกุศลวาสนาถึงเวลานะครับผมรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานข้าพเจ้าทนไม่ไหวต่อไปแล้วจะให้ทำยังไงข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไร ครับผมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเพราะว่าท่านไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าก็เข้ามาสิครับ ก็เข้ามาสิครับผมไม่ทำอะไรให้คุณหรอกครับนะครับชาติที่แล้วเลยไงครับครับถ้าไม่ใช่ชาติที่แล้วนะครับผมแล้วกันไปครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาอึดอัดก็ปัญหาต่างๆรู้สึกว่าจะได้อะไรมาแต่ว่ายังได้ไม่ที่สุด นะครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยขึ้นมาทันทีทันใดนะปิดหูปิดตาอย่าไปสนใจกับปัญหาต่างๆพระปิดตา นะครับปิดหูปิดตาอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าพระธาตุขึ้นด้วยนะ นะพระธาตุขึ้นด้วยนะครับเป็นขึ้นเลยเป็นไขเลยเห็นไหมนะสวยมากสวยมากพระธาตุขึ้นด้วยนะผมปิดหูปิดตาแก้ไขในโชคชะตาอย่าไปสนใจนะครับปิดหูเปรียบเหมือนดังพระ นะพระปิดตา ปิดหูปิดตา ไม่สนใจศัตรูหมู่มารนางมารร้ายสวดคาถาปราบมาร นะผมแก้ไขนะครับใครเข้ามาแตะต้องตัวท่านเดี๋ยวเจ็บปวดรวดร้าวเจ็บไปเองนะครับผมคนประเภทนี้หลบไปให้ไกลๆอย่าไปอยู่ใกล้มันนับเสียเวลานับมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีเงินทองไหลมาเทมารวยรวยรวย นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ